มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาวศุกร์เคียงเดือนบริเวณเจดีย์เขาตังกวน รอนานกว่า สาม ปี เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ที่โลกโซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังมีผู้ใช้ ไอ จี โดยโพสต์ภาพที่หาดูได้ยากค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาถึง สาม ปีกว่าถึงจะได้เห็นดาวศุกร์เคียงเดือนแล้วก็เจดีย์เขาตังกวนค่ะ ภาพฝันนั้นเลือนลางกว่าจะพบเห็นได้ในชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องง่าย หลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะคะ อาทิเช่น สวยมากเลยค่ะ สวยจับใจ คิดถึงบุพเพสันนิวาส แต่เป็นเวอร์ชั่นณสงขลาไม่ใช่อยุธยาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยจัง และนี่คือข้อความบางส่วนนะคะ ดาวศุกร์เคียงเดือนบริเวณเจดีย์เขาตังกวนนั้นรอนานถึง สาม ปีเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ